สำหรับฉากนี้ หลังจากที่สิงแก้วพร้อมด้วยเพื่อน ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จะเดินจะวิ่งไปช่วยก็คงอาจจะไม่ทัน เลยจะต้องขี่ม้า และสำหรับจากนี้จะพาท่านผู้ชม พบและชมการไร่รำระบำม้า จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเนกลาภหรือว่าลูกท่าเรือ อย่าลืมครับพี่น้องฝากผลงานเพลงศรรามมาด้วยเพลงเจ้าข้าเอ๋ยเพลงพวงมาลัยเพลงสอนพระรามเพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำถึงแม้ว่าละครจบไปแล้วบางท่านยังไม่ได้ชม ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ และภาพยนตร์นะครับที่พระเอกศรราม แสดงครับเรื่องพี่วันวันสอน จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ วันที่สิบห้า เดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ คืนนี้พระเอกศรราม แสดงอยู่ที่ วัดสุคันธศรีราราม หรือว่าวัดหอมศีลนะครับตำบลหอมศีลอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา และก็แสดงคืนวันพรุ่งนี้ อีกหนึ่งคืนนะครับพี่น้อง สำหรับทุกท่านชาวจังหวัดฉะเชิงเทราจะได้ชมก็ คงจะเป็นคืนวันที่ สิบห้านะครับวัดราชบูรณะ หรือวัดบางปลานะครับตำบลบางปลาอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และคืนวันที่สิบหกเมษายน วัดหินดาด ตำบลดงน้อยอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราครับพี่น้อง มีโอกาสใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ชมการไร่รำระบำม้านะครับจากพระเอกศรราม และก็พระเอกเนื้อหอมน้องเพชรลองหรือน้องรถเบนซ์พี่ชายบีเอ็ม และดาวต น้องเต๋าน้องบาส ฮิ ไอ้หนูสี่คนขี่ให้ดูนะให้ดีนะคนนั่งดูอยู่ด้านหลังนะไอ้หนูดูด้วยนะรู้ว่าใครขี่ดีไม่ดีพร้อมไม่พร้อม สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับ สิบสองพฤษภานะครับพบกันที่ วัดบุญสัมพันธ์เมืองพัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และก็อีกงานนะครับแปดพฤษภา พบกันที่วัดร่างบางประกง งานชมรม งานไหว้ครูนะครับ พระเอกศรรามน้องรถเบนซ์ขี่ม้า น้องเต๋าน้องบาสขี่หมู เฮ้ย ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับยังมีความสนุกอีกหลาย พักหลายตอนนะครับให้พี่น้องได้ชมกัน และคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาครับ ลิเกแสดงที่วัดประชุมคงคารามหรือวัดโรงโป๊ะบางละมุงชลบุรี ก่อนลิเกแสดงมีเทศมหาชาติด้วยนะครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย และก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาแสดงที่ วัดตาลล้อม เฮ้ย ไอ้หนูยังไม่พร้อมเดี๋ยวอีกเที่ยวหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดพฤษภานะครับวัดตาลล้อมนะครับพี่น้อง เฮ้ย อีกเที่ยวไว้ดูเอาแล้วคู่นี้ว่าจะพร้อมไม่พร้อม เออ นี่มันต้องอย่างนี้ สนุกกันต่อไปครับพี่น้อง ขี่ม้าลอยๆคนชุดแดงนี่แหละจะวิ่งตามไม่ทัน ไปแล้ว
ไอ้หนูไปโกรธใครมาลูกเคืองใครอ่ะ โอ้โหไปแล้วตาม